ปั๊มโซล่าน้ำมันซึมแก้ไขง่ายๆด้วยงบ500 บาท ไปดูกันในคลิปครับ
ครับวันนี้พาเจ้า เดก้า210เข้ามา ซ่อมแซมนะครับ ที่อู่จริตการช่างนะครับ บริเวณปั๊มโซล่านะครับ มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อู่จรินการช่างนะครับ นำเจ้าอิงฟ้าเดก้า210มา เปลี่ยนซีลน้ำมันนะครับ ตรงที่จะเข้าปั๊มนะครับ ด้านนอกนะครับ ตอนนี้เรา ล้างคราบน้ำมันออกนะครับ ช่างทำการล้างนะครับ น้ำมันซึมออกมานะครับ เป็นคราบ ก็ถ้า ไม่ถึงกับหยดติ๋งๆนะครับแค่เป็นคราบซึมออกมาครับ ทำให้ฝุ่น ดินมันเกาะนะครับ ก็เลยช่วงนี้ว่างงานก็เลยมาทำไว้ก่อนครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมนะครับ
ทางช่างก็ทำการ ล้างคราบด้วยน้ำยาล้างคราบนะครับ ก็ทำการฉีดพ่นลมเพื่อทำความสะอาดนะครับ
น้ำมันซึมครับ ตอนนี้
เราก็เลยทำการจอดรถไว้นะครับพอดีไปทำธุระนะครับ กลับมาช่างก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นซีลยางครับบางคนเรียกยางโอริงครับ เปลี่ยนตรงก่อนที่จะเข้าไปที่ปั๊ม มาฉีดโซล่านะครับ นี่ครับมีรอยฉีกครับ ก็เลยเปลี่ยนทั้ง6ตัวนะครับพอเปลี่ยนเสร็จก็ หายปกติครับไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ ค่าเสียหาย500 บาทครับรวมค่าแรงครับ
ตอนนี้เราก็จะมาดูนะครับ เปลี่ยนยางโอลิง ปั๊มมานะครับท่อน้ำมันปั๊มไอ้ตรงที่มี นี่ครับอยู่ประมาณแถวจุดนี้นะครับ6ตัวครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เป่าฝุ่นออกดูนะครับว่ายังซึมอยู่ไหม ปกติจะเยิ้มแฉะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเป่าฝุ่นไปด้วยกันเลย ตามเชิญครับ ดูกันครับ เปิดไฟฉายใช่ไหม
ใสครับสะอาด แห้งครับแห้งแห้ง แห้งครับ นี่ครับ แห้งเลย ไม่มีคราบน้ำมันแล้วนะครับ ถือว่าโอเคครับผ่านครับ ก็สรุป สำหรับค่าอะไหล่และค่าแรงนะครับ500 บาทก็ถือว่าอยู่ในราคาที่โอเคมากเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคนติดดินอีซี่ไลฟ์นะครับ